สวัสดีครับ ผมสุพล กัมพลาวดีครับ ซี โอ โอ และ Co-founder ของบริษัท อี พี ซี พลังงานยั่งยืนครับ วันนี้ผมขอใช้เวลาสั้นๆ รบกวนพี่ๆนะครับ อธิบายถึงสิ่งที่เราทำสำเร็จแล้ว และสิ่งที่เรากำลังเปลี่ยนแปลงโลกพลังงานครับ วันนี้พวกพี่ทุกท่านคงทราบอยู่แล้วว่าเรากำลังประสบวิกฤตปัญหาพลังงานและสิ่งแวดล้อมอย่างรุนแรง พลังงานส่วนมากที่เราใช้ยังปลดปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์เข้าสู่ชั้นบรรยากาศครับ การที่เราจะเปลี่ยนมาใช้พลังงานอย่างยั่งยืนเนี่ยเราต้องลงทุนใน infrastructure ที่ใช้งานได้จริงนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำไปจนปลายน้ำ และนั่นคือสิ่งที่พวกเรา อี พี ซี พลังงานยั่งยืนกำลังทำอยู่ครับ วันนี้ อี พี ซี มีเครื่องจักรผลิตพลังงานให้กับโรงงานอุตสาหกรรมผลิตอาหารสัตว์ที่จังหวัดเพชรบุรีครับ โดยโครงการนี้เนี่ยเราเอาซากวัสดุเหลือใช้ทางการเกษตรนะครับ มาผ่านนวัตกรรมที่ได้ทุนจากบพข สเต็ป เออร์ดี้ แล้วก็ เอ็น ไอ เอ ครับ เพื่อเปลี่ยนแปลงซากเหล่านี้ให้เป็นเชื้อมวลประสิทธิภาพสูง แทนที่เกษตรกรเนี่ยเอาพวกนี้ไปเผาทิ้งเกิดเป็น พี เอ็ม สองจุดห้า ก็สามารถเอามาขายเพื่อให้เป็นรายได้ได้ครับ หลังจากนั้นวัสดุเหลือใช้พวกนี้ครับก็จะถูกนำไปใช้แทนเชื้อเพลิงฟอสซิล เช่นน้ำมันเตาและก๊าซธรรมชาติ โดยเครื่องจักรทั้งหมดที่เราไปติดตั้งเนี่ยเป็นการลงทุนจากฝั่งเราเพื่อขายพลังงานไอน้ำให้กับโรงงาน สิบห้า ปีครับ ในปีที่ผ่านมาเนี่ยโรงงานสามารถลดต้นทุนได้ หนึ่งจุดเก้า ล้านบาท และก็สามารถลดคาร์บอนได้ สี่พัน ตันคาร์บอนเทียบเท่าต่อปี ข้อดีของเครื่องจักรเราคือเราสามารถใช้เชื้อเพลิงที่เป็นซากวัสดุเหลือใช้ทางเกษตรได้ทุกประเภท และสามารถตอบโจทย์ประเภทอุตสาหกรรมได้ทั้งหมดนะครับ อนาคตเนี่ยเราตั้งใจว่าคาร์บอนเครดิตที่เราได้เนี่ยครับเราจะแปลงเป็นโทเค็นเพื่อเทรดบนแพลตฟอร์มของเราครับ โดยเราอ้างอิงมาตรฐาน Gold Standard เราคาดการณ์ว่าในปี สองพันสามสิบ เนี่ยเราจะมีคาร์บอนที่เราลดได้มากกว่า หกแสน ตันต่อปีครับ ปีที่ผ่านมาผลประกอบการจากขายการขายไอน้ำของเราเนี่ยเรามีรายได้ สิบเจ็ดจุดหก ล้านบาท และมี อี บิท ดา อยู่ สามสิบจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้เรามี pipeline อยู่ทั้งหมด เก้าสิบแปด โรงงาน และตั้งใจที่จะขยายเป็น สองร้อยสามสิบ โรงงานภายในปี สองพันสามสิบ โดยมุ่งเป้าไปที่กลุ่มอุตสาหกรรมอาหารและเครื่องดื่มเป็นหลักครับ ภายในสี่ภายใน ห้า ปีข้างหน้าเราตั้งใจที่จะลงทุนเฉลี่ยปีละ สี่ร้อย ล้าน โดยโฟกัสไปที่ สี่ วัตถุประสงค์ครับ หนึ่ง คือการ supply chain ของวัตถุดิบ สอง คือการผลิตเครื่องจักรใช้เองภายในประเทศครับ สาม คือการขยายตลาดสู่ สองร้อยสามสิบ โรงงาน และ สี่ คือการทำโทเค็น เราคาดการณ์ว่าเราจะ boost รายได้จากปัจจุบันเนี่ยขึ้นไป ยี่สิบเก้า เท่าในปี สองพันสามสิบ ครับ ทุกท่านครับ สิ่งที่เราทำวันนี้ผมอยากจะบอกว่าเราไม่ใช่แค่คนขายพลังงานครับ แต่เราคือ Ecosystem ใหม่ที่เสริมสร้างรายได้ให้เกษตรกร เสริมสร้างความแข็งแรงให้อุตสาหกรรม และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ สิ่งที่เรากำลังทำอยู่เนี่ยไม่สามารถทำสำเร็จได้แค่เพียงตัวเราเองคนเดียวครับ แต่ถ้าเราทุกคนร่วมมือกันเนี่ยผมว่าเราสามารถทำสำเร็จได้เพื่ออนาคตที่ยั่งยืนของประเทศไทยครับ ถ้านึกถึง อี เอส จี ตัวจริงให้นึกถึง อี พี ซี พลังงานยั่งยืนนะครับ ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณคุณสุพล